สวีดัตเป็นหวัดไม่ดีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Update เกมวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ หรือเมื่อวานนั่นเองนะครับ เป็นการเอ่อ re เซิร์ฟนะ re ทุกอย่างนะครับ หายหมดเลยนะครับ ยกเว้น game pass นะครับ game pass คืออะไร game pass ก็คือพวกเอ่อ เอ็กซ์ พี คูณสอง วอลเนตคูณสอง Stand Aura Gucci Bag อะไรเงี้ยนะครับ ก็ที่เหลือหายหมด แล้วก็เหมือนว่าคนที่ซื้อ King Crimson โอเฮเว่นก็น่าจะไม่หายนะนะครับ โอเคนะ อันนี้จะมาอธิบายข้อมูลทั้งหมดที่ผมรู้นะครับ ข้อมูลอ้างอิงมาจากผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะครับ คนนี้ อ่ะ นะครับ สิ่งที่ลบไปเนี่ยนะครับ ลบระบบแทรนนะครับ ก็คือระบบนิสัยนั่นแหละนะครับ ลบนิสัยออกไปเลยนะ แล้วก็ลบระบบ rebirth นะครับ คือตัว stand rebirth จะไม่มีอีกต่อไปนะครับ แต่ว่าไอ้ stand ที่ต้อง rebirth เนี่ยนะครับ จะมันอยู่ใน stand Arrow ธรรมดานะครับ คือ คือจะไม่ต้องใช้ stand rebirth ในการหาตัว rebirth แล้วนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ Black Arrow ก็โดนลบนะครับ ระบบ trade นะครับ ก็โดนลบเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเกิดเหมือนว่าไอ้คนพัฒนาเกมน่าจะแบบไม่อยากให้ของเฟ้อมั้งครับ ก็เลยลบระบบ trade ทิ้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการจะให้ตัวหรืออะไรกันจริงๆ แนะนำให้ใช้ White Snake นะครับผม เพราะมันก็ขโมยไปใส่ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปสิ่งที่ปรับนะครับ ก็ Wodenate นะครับ จากเมื่อก่อนใช้เป็นการเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มแทรนนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสุ่ม stand นะครับ คือได้ stand ดีไม่ดีอยู่กับ Wodenate นะครับ แต่มันก็ไม่เกี่ยวเสมอไปอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับ แล้วก็ Requiem Arrow นะครับ สามารถใช้ในการทำแค่ Go E Requiem นะครับ แล้วก็ Silver Charlotte นะครับ Requiem นะครับ คือใช้ได้แค่สองตัวนะ ตอนนี้เหลือแค่สองตัวแล้วนะครับ ก็ ก็ ก็ดูไร้ประโยชน์นะตอนนี้ <laughs> ต่อไปนะ Boy to Man กับ Black Shabbat นะครับ การเปลี่ยน เปลี่ยนจากไอ้ขโมยนิสัยหรือท่าคลิกซ้ายของ Boy to Man นะครับ เป็นดูดเลือดแทนนะครับ แล้วก็เอ่อ Stand Arrow เนี่ยนะครับจะ drop ยากขึ้นนะครับ White Snake หายากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มท่าให้ White Snake Over Heaven นะครับ แล้วก็มีระบบเลเวลของ stand นะครับ ก็คือหากสมมติเราได้ stand มาใหม่เนี่ย แล้วเรายังไม่เคยใช้ไปเลยนะ stand เลเวลจะเป็นเวลศูนย์นะครับ เราก็ต้องใช้ไปสักพักนะ เพื่อเก็บเวลของมันให้เหมือนจะตันเวลสิบนะครับ ก็พอถามว่าเวลมีประโยชน์อะไรนะ คือถ้าเกิดเวลเยอะขึ้นเนี่ยทำให้ตีแรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ stand บางตัวต้องมี stand level ถึงก่อนถึงใช้ skill ได้นะ เช่นพวก skill หยุดเวลาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ต่อไปเลือกสายของ stand ได้นะ เช่นแบบจะเป็นสายตีสายถึกสายสายเร็วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ปรับราคานะครับ ปรับราคาของธนูนะครับ Rebirth Arrow เนี่ย ปรับราคาเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เพื่อขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ผลไม้ เอ่อ รี รี stat รี stand นะครับ ราคาเหลือ ห้าร้อย ก็ลดลงนะครับ แล้วก็เอา เอาปูกับแอปเปิลออกนะครับ ใน shop แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่มันให้มาชั่วคราวเป็นการชดเชยนะครับ ก็ drop rate คูณสองนะ คือพวกธนูหรืออะไรเงี้ยมันจะ drop มากขึ้นกว่าปกตินะครับ แต่มันก็แค่ชั่วคราวนะ ที่ผมรู้สึกนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ พี คูณสามนะ ตอนนี้คือใครอยากอยากไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็รีบรีบไปเล่นตอนนี้นะครับ ตอนที่ เอ็กซ์ พี มันยังคูณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดแล้วและข้อมูลที่ผมรู้นะครับ หากผิดพลาดอะไรขออภัยไว้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ